สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับ สำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับ ตำนานความเชื่อที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของพนักงานโรงแรมคนหนึ่งครับ ที่ได้ไปพบเจอกับประสบการณ์หลอนตอนทำงานในช่วงกะดึกกะกลางคืนครับ ณ โรงแรมแห่งหนึ่ง เธอนั้นได้ไปพบเจอกับอะไรมา เรื่องราวจะเป็นยังไง จะหลอนจะน่ากลัวแค่ไหน เราจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี นี้ครับ เรื่องราวเรื่องนี้นั้นต้องขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณสองปีก่อนนี่เองครับ เรื่องนี้นั้นเป็นประสบการณ์ตรงของรุ่นน้องคนหนึ่ง ชื่อว่าน้ำอิงครับ เรื่องนี้นั้นเกิดขึ้นกับอิง สมัยตอนที่เขานั้นทำงานอยู่โรงแรมมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น สมัยที่อิงนั้นเป็นพนักงานโรงแรมต้อนรับกะดึกที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่ทางภาคใต้ครับ โดยงานของเธอนั้นจะเริ่มทำตอนเวลาประมาณห้าโมง ไปจบงานอีกทีก็ประมาณแปดโมงเช้าของอีกวันหนึ่งครับ ซึ่งก็ถือว่าทำงานข้ามคืนเลย เธอทำอยู่อย่างนี้เป็นประจำทุกคืนครับ กะกลางคืนนั้น เธอเล่าว่าจะมีเจ้าหน้าที่แค่หกคนเท่านั้นครับ ก็จะแบ่งเป็นผู้จัดการรอบดึกหนึ่งคน แล้วก็พนักงานต้อนรับหนึ่งคนก็คือตัวเธอนั่นเอง แล้วก็จะมีพี่พนักงานบริการหนึ่งคน พี่กุ๊กหนึ่งคน พี่แม่บ้านอีกหนึ่งคน แล้วก็เป็นพี่ช่างอีกหนึ่งคนครับ โดยแต่ละคนนั้นก็จะทำงานแบ่งตามหน้าที่ของตัวเองไปในตลอดคืนครับ โดยทุกคนส่วนใหญ่นั้นก็จะรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณฟรอนต์ที่ด้านหน้าของโรงแรมนั่นเองครับ โดยหน้าที่หลักของอิงนั้นอิงเล่าว่าในเวลานั้นคือการรับจองห้องพักแล้วก็รับสายจากลูกค้าที่ติดต่อมาในเวลากลางคืนครับ โดยส่วนมากลูกค้าที่มาในเวลากลางคืนนั้น อิงบอกว่าจะเป็นชาวต่างชาติที่มีไฟมาถึงไทยตอนกลางดึกครับ ก็จะมีรถของบริษัทนั้นไปคอยรับคอยส่งให้บริการลูกค้าจากสนามบินมาส่งที่ยังโรงแรมครับ โดยในคืนเกิดเหตุที่เกิดเรื่องนั้น อิงเล่าว่ามันเป็นคืนที่ค่อนข้างยุ่งยากเป็นพิเศษครับ เนื่องจากมีเหตุการณ์น้ำรั่วที่บริเวณห้องพักลูกค้าหลายห้องเลยครับ ทำให้พี่ผู้จัดการรอบดึกนั้น ต้องไปดูพร้อมกับแม่บ้านแล้วก็พี่ช่างครับ ไปดูแลย้ายห้องให้ผู้โดย ไปดูแลย้ายห้องให้ลูกค้าไปอยู่ห้องใหม่ครับ แล้วก็ซ่อมแซมห้องที่มีปัญหา โดยตัวของคุณอิงนั้นก็จะต้องจำเป็นต้องรับหน้าที่อยู่ที่ฟรอนต์คนเดียวครับ โดยกะกลางคืนนั้น บางครั้งก็จะมีลูกค้านั้นสั่งมา โทรมาสั่งอาหารจากห้องพักเลยครับ คุณอิงนั้นก็จะเป็นคนคอยรับสาย แล้วก็ติดต่อส่งออเดอร์ไปยังพนักงานบริการ เพื่อให้นำอาหารไปส่งลูกค้าที่ห้องอีกทีครับ โดยเรื่องนั้นเกิดขึ้นราวๆตอนตีสองกว่าๆในคืนนั้นครับ ขณะที่อิงนั้นกำลังวุ่นวายกับการเตรียมลูกค้าที่กำลังเดินทางมาอยู่ อยู่ๆนั้นก็มีสายจากห้องพักห้องหนึ่ง ติดต่อเข้ามาเพื่อขอสั่งอาหาร หลังจากสั่งเสร็จแล้ว ปลายสายนั้นอยู่ดีๆก็วางสายไป โดยไม่ได้บอกเบอร์ห้องของตัวเองไว้กับคุณอิงเลยครับ แต่อิงเล่าว่าทางโทรศัพท์โรงแรมนั้น เวลาที่ลูกค้าโทรมานั้นก็จะโชว์เบอร์ห้องปลายสายไว้ คุณอิงนั้นเป็นสัญชาตญาณครับเลยรีบจดเอาไว้พร้อมด้วยรายการอาหารที่ลูกค้าสั่งครับ สักพักก็มีสายจากพนักงานขับรถ โทรมาแจ้งว่ากำลังนำผู้โดยสารไฟดึกมาส่งที่โรงแรม ให้ทางคุณอิงนั้นเตรียมต้อนรับไว้เลยซึ่งเธอนั้นก็รับทราบแล้วก็จัดการขึ้นไปจัดดูแลห้องนั้นที่ลูกค้ากำลังจะมาด้วยตนเองเลยครับ เธอบอกว่าเพื่อตรวจดูความเรียบร้อย ความทุกอย่างให้มันดูเรียบร้อยให้ลูกค้านั้นประทับใจครับ ขณะที่อิงนั้นกำลังเดินไปที่ห้องพักที่ลูกค้ากำลังเดินทางมา อิงก็บอกว่ามันเป็นชั้นเดียวกับลูกค้าที่สั่งอาหารไว้ครับ เธอนั้นก็พยายามสังเกตที่เบอร์ห้องเบอร์นั้น เธอบอกว่าในห้องนั้นมีลูกค้าอยู่ เพราะมีไฟเปิดอยู่ในห้อง เธอนั้นมองจากช่องลอดใต้ประตูครับ อิงนั้นจึงรีบเดินไปดูความเรียบร้อยที่ห้องพักที่ลูกค้ากำลังจะมาให้เสร็จ แล้วก็จะรีบนำอาหารมาส่งให้ลูกค้าห้องนั้นก่อนครับ ที่ลูกค้าอีกท่านนั้นกว่าจะมาถึง หลังจากที่อิงนั้นดูแลความเรียบร้อยเสร็จ เธอนั้นก็รีบลงไปนำอาหารขึ้นมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าห้องที่สั่งครับ หลังจากอิงนั้นมาถึงหน้าห้อง เธอนั้นก็กดกริ่งที่หน้าประตูไปสามครั้งครับ แต่ปรากฏว่าไม่มีใครออกมาจากห้องเลยครับ แต่ยังมีแสงไฟนั้นลอดออกมาอยู่ เธอนั้นจึงตัดสินใจวางอาหารวางอาหารพร้อมกับบิลไว้ที่หน้าห้องลูกค้าครับ แล้วก็รีบกลับลงไปที่ล็อบบี้เพื่อที่จะรอรับลูกค้าที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้าครับ หลังจากที่อิงรับลูกค้าเรียบร้อย จึงเดินไปส่งลูกค้าที่ห้องพักเรียบร้อยครับ ตอนที่เดินผ่านห้อง ตอนที่กำลังเดินไปส่งลูกค้านั้น มันก็จะผ่านห้องที่สั่งอาหารครับ ถาดอาหารที่เธอเพิ่งนำไปวางนั้น ที่อยู่หน้าห้องนั้นก็ได้หายไปแล้ว เธอนั้นก็เข้าใจว่าลูกค้านั้นคงหยิบเข้าห้องไปแล้ว หลังจากที่อิงไปส่งลูกค้าที่ห้องพักเสร็จ ขณะที่เดินกลับมาจะตรงไปที่ฟอนต์ก็ต้องผ่านห้องที่สั่งอาหารห้องนั้น สายตาของเธอนั้นเหลือบไปเห็นว่าประตูมันเปิดแง้มอยู่นิดนึงครับ ด้วยความที่เป็นความหวังดีของพนักงาน เธอนั้นจึงตั้งใจจะไปปิดประตูให้ปิดสนิทครับ แต่ทันใดนั้นเมื่อเธอไปถึงอยู่ๆก็มีมือนั้นกระชากประตูปิดโดยเร็วอย่างแรงเลยครับ ทำเอาอิงนั้นสะดุ้งตกใจสุดตัวเลยครับ เธอนั้นก็คิดว่าห้องนี้มันแปลกๆ ก็รีบไม่มีอะไรมากก็รีบเดินกลับไปที่ฟอนต์ที่หน้า ออฟฟิศครับ เพื่อไปทำงานต่อ จนเวลานั้นก็ผ่านมาถึงเช้า แล้วหลังจากเรื่องวุ่นวายในคืนนั้นผ่านไปก็เรียบร้อย ได้เวลาที่อิงนั้นจะเลิกงานกลับบ้านครับ เนื่องจากสายมากแล้ว ขณะนั้นอิงกำลังจะออกจากออฟฟิศเพื่อไปที่ห้องแต่งตัวของโรงแรม ทางผู้จัดการรอบดึกเมื่อคืน ก็ได้เดินเข้ามาถาม ถึงเรื่องการทำงานเมื่อคืนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง อิงนั้นก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ผู้จัดการรอบดึกฟัง สีหน้าของผู้จัดการคนนั้นเริ่มดูไม่ค่อยดีนักครับ เมื่ออิงได้เล่าถึงเรื่องการส่งอาหาร ที่ห้องปริศนาห้องนั้นเมื่อคืน แกนั้นบอกให้อิงนั้นลองไปเช็คที่ห้องนั้นดูอีกทีว่ามีแขกอยู่ไหม ซึ่งตอนแรกอิงก็เข้าใจว่าลูกค้านั้นคงจะเช็คเอาท์ออกไปแล้วเมื่อตอนเช้า ตอนที่อิงไม่อยู่ เพราะอิงเองนั้นก็ไม่ได้โพสต์บิลค่าอาหารเมื่อคืนเข้าห้องลูกค้าเลยครับ อิงนั้นจึงรีบย้อนกลับไปดูที่ห้องพัก ก็ปรากฏว่า ห้องพักนั้นปิดสนิทไม่มีแสงไฟลอดมาจากด้านใต้ประตูเลยครับ เธอนั้นจึงตัดสินใจเคาะห้องแล้วก็กดกริ่งที่หน้าประตู แต่ปรากฏว่าในห้องนั้นเงียบสนิทไร้การตอบรับจากคนในห้องครับ ในวินาทีนั้น อิงนั้นจึงตัดสินใจถือวิสาสะเปิดห้องเข้าไปครับ พอเธอเข้าห้องไป ก็ปรากฏว่าในห้องนั้นไม่มีใครครับ สิ่งที่เธอพบก็คือ จะเป็นถาดอาหารที่ลูกค้าสั่งไว้เมื่อคืน พร้อมกับบิลที่ยังไม่มีลายเซ็นลูกค้าวางอยู่ครับ เหมือนอาหารจานนั้นไม่ได้ถูกแตะต้องด้วยซ้ำครับ มันยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง อิงนั้นยืนดูด้วยความประหลาดใจครับ ขณะที่เธอกำลังจะเดินกลับมา จะกลับไปที่ฟอนต์ด้านล่าง เพื่อเช็คว่าลูกค้านั้นได้เช็คเอาท์ออกไปหรือยัง ทางผู้จัดการรอบดึกนั้นก็เดินมาพอดี แล้วก็บอกให้เอาอาหารไปทิ้งซะ พร้อมกับนำบิลอาหารนั้นออกไปด้วย อิงนั้นได้แต่เก็บความสงสัยแล้วก็รู้สึกประมาทที่ลืมโพสต์ค่าอาหารลงไปที่ห้องพักของลูกค้า ในวันถัดมาเธอจึงได้ลองกลับไปเช็คประวัติในระบบของห้องพัก ของห้องพักห้องนั้นเมื่อคืนที่ลูกค้าสั่งอาหารไว้ สิ่งปรากฏว่าลูกค้าที่เข้ามาพักครั้งสุดท้ายของห้องนั้นก็เมื่อประมาณสองสัปดาห์ก่อน ตอนที่อิงลากลับบ้านนั่นเองครับและลูกค้าใหม่ที่ จะมาเข้าพักห้องนั้นก็เข้ามาในคืนนี้ แล้วเมื่อคืนใครกันล่ะที่อยู่ในห้องที่เป็นคนโทรสั่งอาหารจากห้องนั้น ใครเป็นคนนำถาดอาหารเข้าไปไว้ในห้อง ลูกค้าที่ไม่มีคนอยู่ครับ ทั้งหมดนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาสำหรับอิงอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ แม้ผู้จัดการหรือคนที่อยู่เวรรอบดึกด้วยกันก็ไม่ยอมบอกอิงครับว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นที่ห้องนั้นกันแน่เรื่องนี้นั้นจึงถูกเก็บเป็นความลับตลอดไปครับ เรื่องราวของอิงนั้นที่ไปพบเจอมาก็จะมีประมาณนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของเรื่องประสบการณ์หลอนเรื่องนี้ด้วยครับที่นำมาฝากกันในวันนี้แล้วทุกคนล่ะครับเคยเจอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องหลอนๆในโรงแรมบ้างหรือไม่ครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูก่อนจะจากกันไปในวันนี้ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับสำหรับ อี พี หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามไว้ครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ